โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆคนกันด้วยครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับสำหรับใครที่อยากมีผู้ติดตาม IG นะครับก็ขั้นตอนแรกทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยครับแล้วก็ search คำว่า like km นะครับอ่าก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ด้านบนสุดครับเพื่อทุกคนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วครับ ก็ให้เราไปที่สมัครสมาชิกก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะอ่ากดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อกรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบครับ หลังจากเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้คนกดสมัครสมาชิกได้เลยนะอ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ อ่าหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนไปที่หน้า หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะ Facebook YouTube นะครับ TikTok IG นะครับ Telegram Twitter ก็สามารถมาเลื่อนดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ ผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ LIKE-KM นะครับ ตรงนี้นะของ IG ครับ กดเลือกได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ประกัน สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คุ้มมากนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่งพัน ผู้ติดตามเลยนะครับ ตรงนี้ กดเลือกได้เลยครับ อ่า ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับ วิธีเอาลิงก์ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของตัวเองได้เลยครับ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เราเปิด IG เราศึกษา สถานะก่อนที่เราจะปั๊มนะครับ ตรงนี้อ่า ตอนนี้ผมก็มีประมาณ หกร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ ก็คัดลอกลิงก์ โปรไฟล์มาได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางซอกของลิงก์นะ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราการปั๊มนะครับ ผมจะ test สัก ห้าสิบ คนละกันนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ หกร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ผมจะปั๊มสัก ห้าสิบ คนนะครับ ก็ค่าค่าบริการก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ อ่า นี่นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัส สองศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ วิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ดูวิธีปั๊มก็สั่งซื้อได้เลยครับ ตรงนี้ นี่นะครับ รหัส สองศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ก็สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็คุณสามารถรอยอดผู้ติดตามขึ้นได้เลยครับ ในส่วนนี้นะ อ่า ในส่วนของเครดิตนะครับ ก็ใครที่ไม่มีเครดิตก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ตรงนี้ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Taobao Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่าน ไอ ดี LINE แอด ไลค์เคม ได้เลยครับ หรือว่า ติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ด้วยครับ ก็ให้คนไปที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้ครับ แล้วก็ในส่วน ของตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมิน ยอดไม่ขึ้นเนี่ยเติมเงินไม่เข้าก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ตรงนี้ก็ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คดูได้ที่นี่นะครับจึงมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยครับก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะก็สามารถคลิก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับอ่า นี่ก็หกร้อยหกสิบเจ็ดคนนะครับเดี๋ยวผมจะรีให้ดูสักรอบนะ อ่านี่นะครับก็ขึ้นมาเป็นหกร้อยแปดสิบห้าคนแล้วนะครับก็ ก็จะมีการแจ้งเตือนบอกครับก็ปั๊บไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็ขึ้นเลยนะครับตรงนี้ อ่าก็จะขึ้นทยอยขึ้นจนครบเลยครับไม่ต้องกลัวนะ อ่าสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตาม IG นะครับก็ สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM Google ได้เลยครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ